No quiero perder el tiempo, so- so- solo tú sabes.
แล้วพอไปฟังลำโพงที่เขาบอกว่าการันตีว่ามีศักดิ์ศรีระดับแชมป์นะอย่างนี้รู้สึกยังไงคะ
เหมือนมี มีถ้วยมาวางอยู่กับลำโพง
อืม ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ
เฉยๆแล้วตอนแรกอะไปไปฟังในตู้อ่ะคือไปฟังเราก็ทำเองไงแล้วร้านร้านลักกี้นี่ผมก็สนิทใช่ป่ะผมก็หยิบไปลองใส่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 แล้วก็นั่งฟัง
ฮะ ใส่เองด้วย
อืมมัน
ลองเองเปิดเองทำเอง
มันก็มันก็มันก็แบบธรรมดานะผมไม่ได้แบบโอ้โหอะไรเท่าไหร่นะ
ไม่ได้อินแบบเจอเราไม่ได้ตกหลุมรักมาก
ไม่ได้อินมากอืมใช่
เอ้าแล้ว
แล้วทำไมเลือกเขาล่ะคะ
ไว้วางใจเขาอะเออ
มาอ่านสเปคไงเพราะว่า เอส คิว นี่มันอยู่ที่คุณภาพถูกไหมคุณภาพเนี่ยสเปคมันบอกได้ว่ามันมันครอบคลุมขนาดไหนอะไรขนาด
เออ สเปคไหนทำให้เรายอมจ่ายตังค์นะ
ความถี่ที่มันโค cover ความถี่ที่มันกว้างมาก
อืมรุ่นนี้เป็นลำโพงกี่ทางยังไงคะ
อ่า คือ คือเขาขายเป็นชิ้นอยู่แล้วแต่ว่าเราทำเป็นสามทางข้างหน้าก็คือก็คือมี
มีมูเฟอร์
ประตูในแปดนิ้วอ่าเห็นไหมเริ่มแปลกแล้วใช่ป่ะเสียงกลางสี่นิ้ว tweeter ก็ปกตินิ้วหนึ่งเล็กๆตัวหนึ่ง
อ่า อ่า อ้าว ปกติจะเจอหกจุดห้า
สาม
อ่ะฮะ
แล้วก็หนึ่งใช่ไหม
แล้วก็หนึ่งอ่า
อ่าแต่ว่าตัวเนี้ยทั้งทุกตัวของมันเนี่ยมีมีการครอบคลุมความถี่ที่เยอะมากทำให้แบบน่าสืนใจมากๆมันเป็นหลักการของของสกอตอยู่แล้วที่เขาคิดว่าเสียงเนี่ยที่มาจากจุดเดียวกันที่มีความถี่กว้างๆเนี่ยมันทำให้ดนตรีมันชัดขึ้นมันก็เลยเอ้ยน่าสนใจ
อ ม อืม มีสูตรมีสูตรของเขาที่คิดลำโพงออกมา
มีเขาสูตรของเขาอยู่ใช่ ใช่
ก็เลยเลือกลำโพงเป็นลำโพงสามทางยี่ห้อนี้ลงมา
ถูกเดี๋ยวลำโพงเพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อน ซับวูเฟอร์ซับวูเฟอร์เนี่ยผมก็ ปันใจจากยี่ห้อเดิมมาเพราะว่าพอดี
อยากรู้จังเลย
ทำไมหลายใจจังเลย
เดี๋ยวเราไปถามหลังไมค์ว่ายี่ห้อนั้นคืออะไรแต่ไม่ได้หมายความว่าลำโพงหลังไมค์ที่เราจะไปคุยกันเนี่ยว่ามันคือยี่ห้ออะไรไม่ดีนะคุณผู้ชมคืออย่างที่แบบแป้งเคยบอกทุกครั้งว่าลำโพงทุกยี่ห้อดีถ้าหูคุณฟังแล้วมันว่าดี นะอ่ะแล้วพอมาเป็นซับวูเฟอร์ตัวนี้
ของเก่าก็เสียงดีแต่ว่ารถคันนี้
อ่า
พื้นที่ผมจำกัดมาก
ค่ะ
คือผมต้องการที่จะใช้พื้นที่ด้านหลังในการทำบางอย่างเพื่อให้พับเบาะได้ ใช่ไหมผมก็เลยต้องไม่มีซับอยู่ที่ข้างหลังต้องเอามาซับไว้ข้างหน้า
อืม อ่าฮะ
คราวนี้ซับไว้ข้างหน้าเนี่ย
มุมอยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่ที่ที่ที่วางเท้าของคนนั่งครับ
ที่วางเท้า
ฝั่งคนนั่งด้าน
ฝั่งด้านข้าง
ถูกต้องครับแต่ว่าไอ้รถคันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นสรีระแบบต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจำกัดเรื่องของความลึกของตู้แต่ไม่จำกัดเรื่องขนาดเพราะมันกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการลำโพงที่มีความหนาขนาดนี้เท่านั้นเอง
อืม
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไปได้ลำโพง Pioneer Subwoofer โอ ดี อาร์ รุ่นรุ่นเทพของของ Pioneer เป็น
อ
Subwoofer โอดี
ืม
อาร์ ซึ่งความถี่ถูกต้องขนาดได้เป๊ะ และพอปริมาตรตู้คำนวณมาแล้วเนี่ย
อือหือ
perfect
อืมแล้วตัวซับวูเฟอร์พอเอามากับ
อ่า
front เดิมเอากับลำโพงคู่ที่เราเลือกมาที่เป็นสามทางแบบนี้เสียงก็ได้กันเหรอคะเสียงก็โอเคไปด้วยกันได้
ใช่ครับใช่ครับ
เสียงเสียงไม่ได้ได้กันเสียงมัน
อืม
match กัน
เอา match โอเค
ได้กันแล้วเหมือนอย่างอื่นยังไงก็ไม่รู้
ป้าแป้งอาจจะเป็นผู้หญิงที่ใช้ภาษาไทยไปนิดนึงนะคุณผู้ชมไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยเป๊ะมาก
โอ้
พอพอถัดจากซับวูเฟอร์เป็นของของ Pioneer แล้ว อันนี้ก็ต้องมีการตีตรงตีตู้อะไรของเขาไหม
ถูกต้องครับ
ก็ตีตรงตรงฝั่งคนนั่งได้เลย
หนูว่าลำบากไหม
ใช่ครับ
เออแล้วพื้นที่ที่บอกว่ายังต้องใช้งานได้เหมือนเดิม
ต้องลองไปนั่งดู
ต้องลองนั่งใช่ไหมคะ
ต้องลองนั่งดู
อ๋อ
เมื่อกี้หนูไปลองนั่งแต่ลองนั่งฝั่งคนขับไงโอ้
อ๋อเหรอ
หนูนั่งแล้ว
มาลองนั่งฝั่งฝั่งฝั่งโน้น
เป็นยังไงไปลองนั่งฝั่งนู้นแล้วเป็นยังไง
ก็สบายดีแต่หนูไม่รู้ว่าขาหนูสั้นหรือเปล่า
เออน้องว่าอันนั้นเนาะอันนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าขาสั้นคือถ้าพี่แป้งลงไปอาจจะรู้สึกเอ๊ะชนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ผมไม่แน่ใจ
เออ
ตู้มีขนาดใหญ่ไหมคะ
ไม่ฮะเล็กเล็กเล็ก
เล็กใช่ไหมคะเมื่อเทียบกับปริมาตรในรถแล้วถือว่าโอเคสามารถขับพลังของซับวูเฟอร์ออกมาได้อย่างดี
ต้องครับ ใช่ครับ
พี่คุกกี้ทำอะไรหรอ
ก็กำลังดู Hot Wheels ของเราในวันนี้ไง ไปดูกันค่ะ วันนี้พี่วี่มี Hot Wheels อะไรมาแนะนำเราคะ
ไม่บอก
ครับวันนี้เรามีตัว Car Digital ที วี นะครับสำหรับรถยนต์ตัวนี้นะฮะ
เจ้าตัวนี้มันพิเศษยังไงคะ
อ่าตัวนี้เป็น Car Digital ที วี นะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปีนี้นะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยทางกสทช.เนี่ยประกาศ ดีเดย์ ให้เป็นการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีแพร่ภาพและเสียง ภาคพื้นดินนะครับจากระบบอนาล็อกมาสู่ระบบดิจิตอลนะครับ
ดิจิตอลทีวี
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Car Digital ที วี ในรถยนต์นะครับซึ่งได้รับการรับรองจากกสทช.เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วภายในกล่องนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
ชำแหละเปิดเลยค่ะ
อย่างแรกที่เราเปิดมาเนี่ยเราจะเจอตัวเครื่องมันก่อนนะฮะ
อ่า
สังเกตนะฮะเวลาจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็น
อ่ะ
car Digital ที วี หรือว่าดิจิตอลทีวีบ้านก็ตามนะฮะให้สังเกตสติ๊กเกอร์ของกสทช.นะครับว่ามีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ไหมนะครับ
นี่คือตัวเครื่องที่ติดตั้งนะคะ
ครับ แล้วในกล่องก็จะมีชุดอุปกรณ์นะครับหลักๆนะฮะก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าเสานะครับซึ่งของเราเนี่ยจะพิเศษ นะฮะ ก็คือของเราเนี่ยจะมีเสา
มีสองอันเลย
สองต้นนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับสัญญาณ ในกล่องก็จะมามีตัวรับรีโมทคอนโทรลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวชุดสายไฟสำหรับติดตั้งกับรถยนต์นะครับ แล้วก็สุดท้าย คู่มือฉบับภาษาไทยนะครับ
ตอนนี้ก็มีออกมาหลายแบรนด์ด้วย ทำไมจะต้องเลือกอาสึกะล่ะคะ
เพราะว่าตัว ผลิตภัณฑ์อาสุกะเองเนี่ยนะฮะผลิตขึ้นในประเทศไต้หวันนะครับ ซึ่งโรงงานของเราเนี่ยนะฮะมีประสบการณ์ในการผลิตตัว car ดิจิตอลทีวีเนี่ยให้กับทางยุโรปมานานแล้วนะครับ แล้วก็เราเองเนี่ยได้นำตัวนี้เข้ามาในประเทศไทย ซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยเริ่มเปลี่ยนระบบจาก ที วัน นะครับเป็น ที ทู ซึ่งในยุโรปยังไม่ได้ใช้ และตัวอสุกะเองเนี่ยก็พัฒนาตัว car ดิจิตอลทีวีให้รับระบบ car ดิจิตอลทีวี ที ทู ได้ ด้วยฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะฮะ มันจะมีตัวเขาเรียกว่า Media Player นะครับ สามารถเล่นไฟล์ เช่นไฟล์ เอฟ แอล เอ ซี ไฟล์ เอ็ม เค วี ซึ่งเป็นหนังซึ่งริปมาจาก Blu-ray ได้นะครับแล้วก็
อืม
มีฟังก์ชันหนึ่งที่
อ๋อมีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยตรงนี้
ใช่ครับ ซึ่งเราสามารถเล่นหนังหรือเพลงผ่านพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ได้
อืม
นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือฟังก์ชัน Record นะครับ ซึ่งเราสามารถ Record รายการทีวี
ฮะเจ๋งอ่ะ
อ่าแน่นอนครับ ตัวนี้ เช่นเวลาเราขับรถนะฮะ แล้วเราไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วเรายังอยากดูหนังดูละครนะครับ
อ่าฮะ
เราสามารถกดปุ่ม Record ได้ แล้วก็ ปิดกุญแจรถ ปิดล็อกประตูนะครับ
อืม
ตัวเครื่องเองก็จะทำการบันทึกรายการทีวีที่เราตั้งโปรแกรมไว้ เมื่อเรากลับมาอีกทีเราก็เอาไฟล์นั้นมาเปิดดูได้นะครับ
คือสามารถตั้งเวลาได้ด้วยเหรอคะ
ตั้งเวลาได้แม้ว่าเรา
โอ้โห
ล็อกรถไปแล้วนะครับ
แล้วอย่างนี้จะอ่านได้นานแค่ไหนล่ะคะ
ตัวนี้สามารถอัดได้นานสูงสุด สอง ชั่วโมงนะครับ
โอ้โอ้ย
เขาจะไปเก็บใน storage ที่เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ไม่ว่าจะเป็น Thumb Drive หรือเป็น Hard Disk ซึ่งสามารถ
อ๋อ
ที่จะไปบันทึกรายการใส่ตรงนั้นได้
อืมฟังขนาดเนี้ยหนูอยากใช้งานแล้วอะค่ะ เราไปลองกันดีกว่าไหมคะพี่
ได้ครับ เดี๋ยวเรามีรถทดสอบให้เราไปทดลองกันนะครับ
ไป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 
ว่ามันจะชัดขนาดไหน
ไปลุยกันเลย ไปค่ะไปค่ะ ไปแม่ไปแม่ไปกันไปกันเถอะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในรถนะคะ ที่มีกล่องทีวีดิจิตอลนะคะของอสุกะแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือหน้าจอหลักนะครับของตัวดิจิตอลทีวีบอกฟังก์ชันโทรทัศน์วิทยุหนัง
หนังเพลงการตั้งค่าอืม
เพลงแล้วก็ตัว setting นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าทีวีการรับสัญญาณเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือทีวีดิจิตอล
อ่า
เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของบขส
เลยใช่ไหมคะ
ใช่สังเกตว่าภาพจะคมชัดมาก
กรมการขนส่งทางบกไปดูแลใน
ใช
นะครับ
เรื่องการเข้าออกรถความ
่
วิธีการเช็ค
เรียบร้อยจะไม่เกิดปัญหาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับของราคาค่า
นะครับเรากดปุ่มคำว่าอีพี จี Electronic Program Guide นะครับ
โดยสารที่มันไม่ค่อยมีมาตรฐานนี่
ค่ะ
ก็จะบอกจำนวนช่องขึ้นมานะฮะ
ใช่ครับรถตู้โดยสารจะมีปัญหาก็คือเรื่องค่า
โอ
นะฮะ
โดยสารจะมีการเก็บเกินราคา
้
อันนี้ก็คือช่องที่ส่ง
เรื่องความเร็วของรถนี่ค่อนข้างจะขับเร็วกันมากเกินไปกรม
นะครับไทยรัฐเห็นไหมฮะ
เกือบ
ตอนนี้เรารับ
การขนส่งทางบกได้กวดขัน
พัน
ได้
ดูแลอยู่แล้วครับขณะนี้ได้ติดตั้งระบบจีพีเอส
ทั้งหมด สามสิบแปดช่องนะครับตอนนี้ตัวนี้วิทยุนะครับ
ค่ะ
ตัวดิจิตอลตัวนี้สามารถรับวิทยุที่เป็นดิจิตอลได้นะครับ
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ออกอากาศนะครับเนื่องจาก
อื
ยังไม่ได้มีการประมูลคลื่นจากทางกสทช.
ม
ค่ะ
อืม
นะครับ
ไปพิสูจน์พร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาอยู่บนถนนกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่คุกกี้
ใช่แล้วตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่โอ้
สี่สิบแล้ว โอ้ยเพิ่มแล้วค่ะ หกสิบแล้วค่ะ ทีวียังชัดอยู่เลย
แปดสิบแล้วโอ้
โอ้
โห
ย จะหนึ่งร้อยแล้วนะคะ
ชัดแจ๋วอะเรียกได้ว่าชัดแบบ
หนึ่งร้อยแล้วค่ะ หน้าจอยังชัดอยู่เลย ไม่มีกระตุก ไม่มีแบบไม่มีเส้นอะไรมาขัดขวางการดูของเราเลยนะพี่คุกกี้เนาะ
พ้นหนึ่งร้อยพ้นหนึ่งร้อยยี่สิบได้นี่โอ้โหสุดยอดแล้วค่ะคุณผู้ชม
ร้อยยี่สิบแล้วค่ะ ตอนนี้ความเร็วร้อยยี่สิบแล้วอู้กำลังจะลงสะพานด้วย
เราตื่นเต้นมากค่ะคุณผู้ชม
ดูสิไม่มีกระตุกไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ
สุดยอดจริงๆทีวีดิจิตอลจ้ะ
ครับถ้าถนนโล่งวันนี้เราอาจจะทำความเร็วได้มากกว่านี้นะฮะล่าสุดที่ผมเคยทดสอบเนี่ยเราเลี้ยวขวาขึ้นสะพานภูมิพลเราทำความเร็วได้มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ
โอ
โอ้
้
ยังชัดแจ๋วเขาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ครับอ่าแต่ตอนนี้อ่าสภาพการจราจรติดขัดนิดหน่อยนะฮะ
สภาพการจราจร
แล้วก็คุณผู้ชมคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับรถ ดูซิว่ามีสะพานอยู่ข้างบนอ่ะ หน้าจอจะยังชัดอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่บางทีมันบังสัญญงบังสัญญาณเนาะ
ใช่ ต้องรอดูค่ะ
ก็ยังชัดแจ๋วแหววอยู่เลย
ใช่
ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ตอนนี้พักแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม เบรกหน้ารออยู่นะจ๊ะ
คนเนี้ยกินกินสลีน ว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ